เถียงนาน้อย อายุยาวนานนะคะ เถียงนาหลังนี้ แล้วนี่ก็เป็นทุ่งนา ของ พ่อปู่แม่ย่านะคะ ที่ท่านทิ้งมรดกเอาไว้ให้ แล้ว ป้าของลูกชายพี่สาวของสามีที่เสียชีวิตไป เขาก็ยก ที่นาแปลงนี้ให้กับ หลานของเขานะคะ แล้วปรากฏว่า ข้าวงามมากเลยนะคะ พอได้น้ำฝนนี่ได้น้ำฝนมานี่ข้าวงามมาก และที่บริเวณนี้มันก็ติด มันไม่ถึงกับติดนะคะ ที่ตรงนี้จะไม่ติดกับ ภูเขานะคะ แต่ว่า มันจะใกล้ๆมองไปก็เห็นละค่ะ วิวบรรยากาศยามนี้สวยมากๆ นี่นะคะ มานอนเล่นอยู่ที่เถียงนาน้อยก็ดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ฝนกำลังจะตกแบบนี้ แต่ว่าบรรยากาศนี่สุดยอดเลยนะคะ ก็กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาทีเดียว แต่ว่ามันเย็นสบายดีนะคะ ตรงเถียงนาน้อยแห่งนี้